จะลดน้ำหนักให้ดีนะครับ มื้อไหนสำคัญที่สุด มื้อเช้า มื้อกลางวัน หรือมื้อเย็นดีนะครับเนาะวันนี้มีคำตอบให้นะครับ ก่อนฟังข้อมูลดีๆ ฝากกดติดตามพอใจไว้จะได้ไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆนะครับ และเพื่อนท่านใดที่มี plan ในการลดน้ำหนักลดพุงเนี่ยพิมพ์สนใจเข้าไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปตอบให้ สาเหตุหลักๆนะครับ เพราะว่าการลดน้ำหนักให้ดีนะครับ การให้ความสำคัญกับโภชนาการเนี่ยมากถึง 80% นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเมื่อความรู้เป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยคำตอบสำคัญที่สุดก็คือว่าเอ๊ะแล้วมันมื้อไหนที่เราจะต้องจัดการมาให้ครบถ้วนได้ดีที่สุดนะครับคำตอบออกมาก็คือทุกมื้อเนี่ยสำคัญ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกให้ถูกในแต่ละมื้อเท่านั้นเองนะครับว่า มื้อแบบไหนเนี่ยควรกินแบบไหนยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่น พอเริ่มมื้อเช้าเนี่ยมื้อแรกเนี่ยมันเป็นมื้อเปิดเช้าของวันนะครับเราต้องจัดเต็มนะในเรื่องของสารอาหารนะครับเน้นโปรตีนดีไขมันดีนะครับเพิ่มคาร์โบไฮเดรตดีเข้าไปด้วยเพราะร่างกายต้องใช้พลังงานจากแป้งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันเป็นพลังงานในการทำงานในแต่ละวัน ส่วนมื้อกลางวันนะครับก็เป็นมื้อที่สามารถทานได้เลยนะแต่พยายามเลี่ยงพวกแป้งสูงน้ำตาลสูงลงมาบ้าง นิดหนึ่งเพราะเดี๋ยวเนี่ยบ่ายๆคุณอาจจะง่วงขึ้นมาได้นะถ้ากินแป้งเยอะๆนะ ส่วนมื้อท้ายสุดมื้อเย็นนะครับเราพยายามเลี่ยงนะครับอาหารประเภทแป้งนะครับให้มากที่สุดนะครับเน้นที่โปรตีนดีไขมันดีนะครับและเพิ่มกากใยอาหารจากพวกผักใบทั้งนี้แค่นี้เองครับตั้งใจง่ายๆแบบนี้นะครับก็สามารถผอมได้กันทุกคนเลย ความผอมอยู่ไม่ไกลแน่ๆแค่ตั้งใจนะครับ